สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งครับในการนะครับ พาน้องๆนะครับเล่นนะครับ วันนี้ผมมีสูตรครับ ในเกมของ Anime Last Stand ครับผมมีสูตรในการนะครับที่จะลงประตูนะครับชินจูกุคราเตอร์นะครับหรือประตูสุคุนะที่ทุกคนจะต้อง ลงนะครับเพื่อจะไปเอาโทเค็นในการมา craft ของ EVO ตัวละครที่อยู่ในอัปเดตของ JDK นะครับซึ่งเป็นประตูแดงนะครับโดยทุกคนอยากจะใช้นะครับ craft ของ EVO ซึ่งเป็นแหวนแต่งงานของลิกะนะครับเพื่อจะใช้ EVO ยูตะนั่นเองนะครับโดยนะครับวันนี้ผมจะมานะครับ พาน้องๆนะครับลงนะครับโดยมีเซตนะครับตามนี้เลยนะครับอ่ะตัวแรกก็คือนะครับผมจะใช้ตัวละครอย่างตัวนี้ครับตัวละครอย่าง กิลกาเมสครับตัวกิลกาเมสเนี่ยน้องๆจะเอาตัวไหนก็ได้นะโดยตัวหลักจำเป็นที่จะต้องเป็นดีโอครับแล้วก็ พี่ใช้ยูตะน้องๆจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับมาแทนยูตะนะครับแต่ในสล็อตเนี้ยต้องมียูโน่แล้วก็ตัวเงินอีก2ตัวด้วยนะครับต้องมีนะครับต้องมีดีโอนะครับยูโน่แล้วก็ ตัวเงิน2ตัวแล้วก็ตัว damage 2ตัวอย่างกิลกาเมสหรือว่าตัวละครอย่างยูตะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นตัวที่สามารถ nuke ได้นะครับใน wave สุดท้ายนะครับไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันครับว่ามีวิธีการเล่นยังไงนะครับไปต่อไปกันเลยครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ในการ นะครับใช้สูตรในครั้งนี้นะครับมันมี2สูตรด้วยกันก็คือสูตรระหว่าง 14T กับ 4T นะครับ โดยนะครับ 14T เนี่ยพี่ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าน้องๆจะลงทำแค่ผ่าน quest ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะนะครับทำแค่ 4T ก็พอครับเพราะมันจะได้จบไวนะครับผมลองทำดูแล้วนะครับสูตรนี้ก็คือถ้าไปใช้ 14T แม่งบางทีจบบางที 11 นาทีบ้างบางทีจบ 20 นาทีบ้างมันแล้วแต่ว่าในรอบนั้นมันจะมีการแหลกของ ตัวละครมอนที่เรานะครับได้ทำการใช้สูตรนี้ไปเท่าไหร่นะครับอ่ะมาก่อนอื่นเลยเราวางตัวเงินก่อนเลยครับ อันนี้เราไม่ต้องเดินมากดนะน้องๆไม่ต้องเดินมากดนะเพราะว่าเราจะนะครับเราจะเล่นเอาตามรอบเฉยๆครับมา แล้วก็วางตัวละครอย่างบูมา ตัวละครอย่าง ยูตะเนี่ยน้องๆไม่มีน้องๆก็ใช้ตัวละครอย่างพวกแอสตา กับยูโน่นะครับเพราะมันมาเล่นด้วยกันได้นะน้องๆเพราะว่าแอสตากับยูโน่เนี่ยพอเล่นคู่กันแล้วยูโน่จะตีธาตุแสงเป็น 300% พอดี ซึ่งถือว่า เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ มาเราไปกันต่อ พยายามเล็งตัวเงินเป็น main ให้ดีๆนะครับ เล็งตัวเงินอย่างไอดอลนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างไอดอลเองเนี่ยมันจะเหนือกว่าบูมาตรงที่ว่า ช่วงอัพระหว่าง step ของมันเนี่ยครับมันจะมีการเพิ่มของจำนวนเงินที่มันจะส่งคืนกลับมาหาเราเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็คือ main ไอดอลจะดีที่สุดนะครับ อ่ะไปกันต่อครับ อ่ะน้องๆดู wave ดีนะครับ มาครับคราวนี้นะครับ น้องๆก็อัพเลยครับอัพตัวละครสาย damage ของเราให้ตันไปเลยแล้วก็ อัพตัวละครอย่าง กิลกาเมสครับอัพให้ตันไปเลยแล้วกันอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ วางดีโอไปเลยก็ได้ครับส่วนตัว slow เนี่ยอย่างตัวยูโน่เนี่ยเราไม่ต้องอัพก็ได้นะครับเราใช้ แค่เอามาให้มัน slow นะครับแล้วก็ให้ตีติด passive นะครับ จำไว้นะครับถ้าใครอยากได้เยอะก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับแต่นะครับมันจะกินเวลานานมากครับกว่ามันจะจบ นะครับกว่ามันจะจบ แต่ถ้าใครที่จะเอาแค่ผ่านนะครับแล้วก็เน้นนะครับเน้นความเร็วอย่างเงี้ยก็ใช้สูตรที่เราไม่ต้องไปกด buff นิ้วสุคุนะขึ้นมานะครับ อ่ะอย่างนี้เราก็รอครับ ให้มันฟาร์ม auto ไปอ่ะอย่าลืมนะครับอย่าลืมบูม่านะอย่าลืมพวกบูม่าพวกไอดอล อย่าลืมนะครับให้กด buff ด้วย หรือไม่กดก็ได้แต่พอดีผมติดนิสัยนะ เราเลือกเป็น damage แล้วกัน เราปล่อยให้ตัวเนี้ย อัพไปก่อน อย่ายุตะเราแค่นี้ก็ได้ครับเราจะ main มาที่ กิลกาเมสแทนกับดีโอสองตัวนี้จำเป็นที่ต้องนะครับอัพให้ตัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเราจะมีวิธีตอนช่วงในสักประมาณ wave 30 ขึ้นครับเดี๋ยวเราจะมา บอกสูตรแล้วว่าเราทำยังไงครับอย่าลืมนะครับตัวละครจำเป็นจริงๆเลย ในที่นี้ก็คือจำเป็นต้องมีตัวเงิน2ตัวครับแล้วก็ ตัวละครอย่าง Dio ครับ Dio เดี๋ยวน้องๆจะเห็นค่าของ Dio แล้วครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัว Dio Over Heaven เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น unit ที่โดนด้อยค่าที่สุดแล้วในบรรดา Godly นะครับกับซองจินวูอีกตัวหนึ่ง อ่ะใกล้แล้วครับน้องๆ เดี๋ยวเราจะมารอดูครับ ตัวประตูของ JJK นี่ครับก็จะมีทั้งหมด 35 wave นะครับ 35 wave wave บอสคือ wave ที่ 35 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราจะปล่อยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ น้องๆต้องคอยระวังนะครับ ต้องคอยระวัง เดี๋ยวเราจะต้องมาระวังตอนที่เราขึ้นมาอยู่ที่ wave ที่นะครับ wave ที่ 33 นะ เดี๋ยวอ่ะพอขึ้น wave ที่ 33 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยไปก่อน อันนี้ต้องกะให้ดีๆอ่ะขึ้น 34 ครับ เราปรับเป็นคูณ 1 นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตัวละครทั้งหมดของเราให้ตีเป็น none ให้หมดเลยครับ ปรับให้ตีเป็น none ครับ ก็คือปรับให้เป็นไม่ตี เพราะเราจะปล่อยให้ตัวละครทั้งหมดเนี่ยออกมาเลยนะครับ อ่ะ ปรับเป็น none หมดแล้วนะ น้องๆดูดีนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงครับ ป้องกันความเสี่ยง เพื่อที่เราจะปล่อย ตัวนี้ออกมา เห็นไหมฮะ น้องๆ เดี๋ยวบอสจะออกมาละนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยไปเรื่อยๆเลย หลังจากนี้เราก็เปิดไปนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวบอสจะออกมาละ อ่ะ คราวนี้พอบอสออกมาตรงนี้เรากดที่คูณ 1 แล้วกด skill ของ Dio Over Heaven skill ที่ 2 skill ด้านล่างครับ กดหยุดเวลาครับ พอกดหยุดเวลาเสร็จเราทำไงต่อครับน้องๆ เรามาที่นะครับ ตัวละครอย่างกิลกาเมสแล้วก็เปิดให้มันตีนะครับ แล้วก็กด skill nuke ไปเลยครับ อ่ะ พอเรากด skill nuke เสร็จแล้วนะครับ ตัวละครนะครับที่โดนฆ่าทั้งหมดหลังจากที่โดน skill ของ Dio Over Heaven แล้วนะครับ มันจะ summon ออกมาครับ ก็คือเป็นผีดิบออกมานั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันจะเดินออกมาครับน้องๆ อ่ะ ถึงตอนนี้เราเปิดคูณ 3 ได้เลย เพื่อให้มันเดินเร็วนะครับนะอันนี้เป็น 4 ทีนะครับ ประมาณ 4.6 ทีทำไมถึงจำเป็นที่จะต้องทำที่ wave 34 กับ 35 เพราะว่าจำนวนบอสและ monster ครับจำนวน monster ที่อยู่ wave 33 เนี่ย มันจะเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะทำให้เกิดการ lag เอามากๆ ซึ่งจะทำให้มันจบนานมากครับ มันจะบวกอีกประมาณสัก 10 นาที เพราะฉะนั้นเราก็ทำยังไงครับ หลังจากนี้เรากด DO ครับ กด skill DO ด้านบน ซึ่งมันจะหยุดเวลาทุกๆ 40 วิ พร้อมกับ nuke damage คูณ 10 เข้าไป อ่ะเห็นไหมฮะมันจะเดินเร็วมาก เพราะฉะนั้นน่ะก็จะทำให้จบเร็วขึ้น ถ้าเป็นนะครับ ถ้าเป็นระดับ 14 ทีเนี่ย มันจะ เล่นได้เหมือนกันครับ แต่มันจะจบช้ากว่านิดนึงนะครับ มันจะจบช้ากว่านิดนึง อ่ะ อันนี้เราเห็นไหมฮะ skill ของ Dio เนี่ยน้องๆดูนะ skill ของ Dio เนี่ย นะครับ พอมันเปิดใช้งาน auto ปุ๊บ นะครับเห็นปะมันจะ nuke แล้วเกาะมันจะแตกอยู่เรื่อยๆ nuke แล้วเกาะแตกอยู่เรื่อยๆ เห็นไหมครับ เห็นไหม อย่างเงี้ยมอนมันก็จะเดินชนครับ แล้วมันก็จะเดินชนสุคุนะเข้าไป เดินชนสุคุนะเข้าไป นะครับ เห็นไหมฮะเลือดสุคุนะก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ บางคนบอก ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ ไม่ถือว่ายาก นะครับ บางจังหวะที่เราไปเดินไปเจอก้อน damage อย่างพวก monster เข้าไปก็จะหนักหน่อยน้องๆ อย่าดูดีโอใช่ไหมครับพอมัน nuke ก็หาย nuke แล้วก็หายดีโอเนี่ยคือตัวที่ เป็น meta ของประตูแดง JJK เลยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปอาศัย skill nuke ของตัวไหนเลย เราอาศัย skill nuke ของดีโอ ทุกๆ 40 วิเนี่ย เอาง่ายๆว่าเส้นสีเหลืองที่เป็น curse shield เนี่ยนะครับ ไม่สามารถปิด จนสนิทได้เพราะว่ามันจะโดนตัว DO 40 วิเป๊ะพอดีเลย น้องๆสังเกตได้เลยนะครับ นั่นไปมันก็จะแหลกๆหน่อย พอก้อนมันโดน damage นะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ แต่ต้องกะให้ดีๆครับ เห็นไหมฮะ จบละ ถือว่าง่ายไหมนะครับ เนี่ยเราก็ได้มาประมาณ 75 curse นะครับ Cursed Spirit Token แล้วก็โอ้ผมได้9 reroll เลย เป็นไงครับน้องๆ นี่คือวิธีการเล่นนะครับ ของประตูแดงนะครับ ประตู ของชินจูกุคาเตอร์นะครับ หรือประตูของ JJK ที่ทุกคนรู้กันที่จะต้องมาลงเอาของ EVO อย่างยูตะนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับน้องๆทุกคนจะ นำไปใช้กันแล้วกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ